ผูกแบบใช้เครื่องมือเป็น Square Knot มือซ้ายจับหางไหมด้านซ้าย มือขวาจับอุปกรณ์ หมุน ตบลง หมุนตามเข็ม จับหางไหม อย่าจับโคนจนเกินไป จับหางไหม ผูกครั้งที่ 1 อาจจะไขว้มือหรือไม่ก็ได้ ครั้งที่ 2 จากตบลงเป็นตบขึ้น หมุนทวนเข็ม จับหางไหมเช่นเดิม ดึง จะได้ Square Knot จากการผูกด้วยเครื่องมือ